เรายังคงอยู่กับการวาดรูปดาว 5 แฉกอยู่นะครับผมจะขอทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปที่ผ่านมาครับก็คือว่า รูปร่างของรูปดาวที่วาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงนะครับของช่วงในการเดินนะครับที่เราเดิน ก็คือในการวาดรูปดาวเนี่ยมันก็เหมือนกับการแบ่งส่วนของวงกลมออกเป็น สมมุติว่ารูปดาว 5 แฉกคือเป็นส่วนวงกลมเป็น 5 ส่วนเท่ากัน แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเดินกี่ช่วงนะครับ ซึ่งช่วงในการเดินที่แตกต่างกันก็จะทำให้เกิดรูปร่างที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นรูปนี้นะครับ 1 อยู่นี่ 2 อยู่นี่ มันเดินช่วงละ 1 ใช่ไหมครับ ก็จะเกิด เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ 1 อยู่นี่ 2 อยู่นี่ อันนี้เดินช่วงละ 2 นะครับ ก็จะเกิดเป็นรูป ดาว 5 แฉกขึ้นมานะครับ ซึ่งในการเดิน 1 ช่วงเท่ากับ 72 องศานะครับ เพราะว่ามันแบ่ง 360 ออกเป็น 5 ส่วน เดิน 2 ช่วงเท่ากับ 144 องศานะครับ เราก็สังเกต pattern ว่า ถ้าเกิดเดิน 2 ช่วงกับเดิน 3 ช่วง นะครับ มันจะมีรูปร่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดิน 3 ช่วงเนี่ย มันจะเดินเท่ากับ 216 ซึ่งบวกกันเท่ากับ 360 องศา มันก็เป็นส่วน complement กันนะครับ แล้วก็สำหรับเดิน 1 ช่วงกับเดิน 4 ช่วงนะครับ ก็จะมีรูปร่างเหมือนกันเช่นกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดจำนวนช่วงในการเดินเท่ากับจำนวนรอบ มันก็จะเป็นหมุนองศาที่เดิม ถ้าปล่อยให้มันเดินก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาในคลิปที่ผ่านมา เราลองมาดูที่โค้ดกันครับ ผมทำโค้ดให้มัน ง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมอยากให้เราลอง มาดูชุดคำสั่งภาษา Python กันดูนะครับ นี่คือคำสั่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยระบบอัตโนมัติจากบล็อกที่เรา วาด เอามาเรียงต่อกันนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ สังเกตข้อความนี้นะครับ ข้อความสีเหลือง get start with Python นะครับ เป็นข้อความที่บ่งบอกว่าไอ้บล็อกที่เรามาเรียงต่อกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหลังข้อความนี้ นะครับ ส่วนสิ่งที่อยู่ก่อนหน้านี้ก็เป็นส่วนที่ถูกสร้างอัตโนมัติโดยเครื่องนะครับ ซึ่งก็คือการ import library ที่ชื่อว่า turtle ขึ้นมา แล้วเราก็สร้างปากกาขึ้นมาจากไอ้ตัว turtle นี่แหละทำให้เราสามารถเอามันมาวาดรูปได้นะครับ แล้วส่วนที่เป็นชุดคำสั่งล่ะ มันมีอะไรบ้าง แต่ในบล็อกบอกว่าคือการ repeat 5 ครั้งใช่ไหมครับ ในภาษา Python ก็จะบอกว่า for underscore count in range 5 count ก็คือเป็นตัวแปรนะครับ ที่เราได้เรียนรู้มาแล้วว่าเป็นตัวที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ดึงมาใช้งานได้นะครับ มันก็จะให้ for count in range ก็คือถ้าเขายังอยู่ในช่วง0ถึง5ก็ให้มันทำซ้ำนะครับณที่นี้ก็จะทำซ้ำทั้งหมด 5 ครั้ง การทำซ้ำอะไรบ้างก็คือว่าการ ลากไปข้างหน้านะครับ 100 พิกเซล แล้วก็การหมุนทางขวา 144 องศา จากนั้นก็ให้มัน หยุดนะครับ ก็คือ pen done จบการทำงานของ pen นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาลองสร้าง comment ของเราเองนะครับเพิ่มเติม comment ก็คือข้อความที่ขึ้นนำหน้าด้วยเครื่องหมาย sharp เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่โปรแกรมไม่ได้เอาไปประมวลผลทำงานนะครับเป็นสิ่งที่เราใส่ขึ้นไปเพื่อเตือนความจำ เราจะมาลองสร้าง comment ของเรากันดูนะครับ ไปที่แท็บ Event ครับจะมี บล็อกหนึ่งสีไม่เหมือนเพื่อนนะครับสีเทาบล็อก comment ผมจะใส่ comment ว่าเริ่มต้นการทำซ้ำ ไม่พิมพ์ผิด 5 รอบ สังเกตไหมครับว่าในฝั่งที่เป็นโค้ด Python ก็จะมี comment โผล่ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นใส่ comment อีก พอเข้ามาใน loop ทำอะไรครับก็คือลากเส้น ตามทิศ หัวลูกศร 100 px แล้วก็ หมุน หัวลูกศร 144 องศา โอเค จะเห็นนะครับว่า โปรแกรม Turtle Editor เนี่ยช่วยเราในการสร้างโค้ด Python นะครับผมก็อยากให้ทุกครั้งที่เราสร้างบล็อกเนี่ยอยากให้ลองสังเกตภาษา Python ขึ้นมาด้วยว่า มันจะมีรูปแบบในการเขียนอย่างไรบ้างนะครับใน คอร์สนี้เราอาจจะไม่ได้มาสอนนะครับการเขียนเป็น step step แต่ว่าอยากให้เราเรียนรู้จากการลงมือทำแล้วก็การสังเกตนะครับเราก็จะคุ้นเคยมันไปเรื่อยๆนะครับ ในคลิปที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวแปรใช่ไหมครับในคลิปนี้เราก็จะ เอาตัวแปรมาใช้งานนะครับ ซึ่งจากการที่เราหารูปแบบในการวาดรูปดาวนะครับเราพบว่าการวาดรูปดาวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ 1 ก็คือ จำนวนช่วงที่เราจะต้องการเดินถูกไหมครับถ้าเราเดิน 1 มันก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมไม่เกิดรูปดาวถ้าเราเดิน 2 หรือเดิน3เนี่ยจะเกิดรูปดาวขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมจะสร้างตัวแปรนะครับของจำนวนช่วง ในการสร้างตัวแปรนะครับลืมหรือยังครับไปที่ variable แล้วก็ create นะครับ ผมจะเรียกมันว่า walk ละกันอย่างที่เราเคยใช้มันมาในคลิปที่แล้วนะครับ ก็พอสร้างตัวแปรก็จะมี บล็อกคำสั่งขึ้นมา2บล็อกก็คือใช้ในการกำหนดค่าตัวแปร แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรนะครับ ผมจะขอสร้างตัวแปรตัวหนึ่งจะชื่อว่า arm แทนจำนวนแขนนะครับของดาว นะครับ เราเริ่มต้นด้วยการตั้งค่านะครับ walk เท่ากับ 1ละกัน แล้วก็ให้ arm เท่ากับเอาผิดครับ ให้ arm เท่ากับ 5 เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวแปรเราต้องการดำเนินการได้โดยตรงนี้นะครับให้ arm เท่ากับ 5 เพราะต้องการสร้างดาว 5 แฉกใส่คอมเมนต์ไว้หน่อยครับ ส่วนนี้คือส่วนกำหนดค่าตัวแปร โอเค พอกำหนดปุ๊บ เราจะเอามันมาใช้แล้วทีเนี้ย สองตัวนี้มีผลต่ออะไรครับ มีผลต่อองศาในการหมุน ตอนนี้เรากำหนดองศาในการหมุนเป็นค่าคงที่ก็คือเป็น 144 แต่เราต้องการให้องศาในการหมุนเนี่ยมันมาจากการคำนวณนะครับ เราลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าเราจะหาสูตรในการคำนวณองศาได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นที่ วงกลม 1 รอบเท่ากับ 360 องศา เราต้องการสร้างมัน 5 แฉก เพราะฉะนั้น เราจะแบ่งส่วนมันออกเป็นจำนวนเท่ากับแฉกที่เราต้องการสร้าง จากนั้น ดาวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากว่าเราเดินกี่ช่วง นะครับ เราก็จะได้สูตรในการหาองศาในการหมุน ของ ลูกศรนะครับ เพื่อที่จะสร้างดาวก็คือ 360 หารด้วย arm ส่วนนี้หมายถึงองศาต่อ 1 ช่วงนะครับ แล้วก็คูณด้วย walk นั่นหมายถึงว่าเราจะเดินเลือกเดินกี่ช่วงนั่นเองนะครับ เราจะเอา สูตรนี้กลับเข้ามาใส่ ในการที่จะใส่การคำนวณนะครับ เราต้องไปที่ operator นะครับ ก็จะมีรูปแบบการคำนวณทางคณิตศาสตร์ต่างๆ เราจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตซ่อน จะสังเกตว่ามันจะใส่ตัวเลขได้แค่ 2 ตัวใช่ไหมครับ ใส่ operand ได้แค่ 2 ตัว เราก็ต้อง ใช้ลูกเล่นนิดนึง เอาตัวนี้มาซ่อนเพิ่ม ก็จะได้เป็น 3 ตัวแล้ว ความหมายคือมันเหมือนวงเล็บครับ ก้อนนี้ทำก่อน ผลลัพธ์ของก้อนนี้จะถูกเอาไปคำนวณทีหลัง เราก็จะใส่ องศาของวงกลม เครื่องหมายคือการหาร หารด้วยอะไรครับ ตอนนี้ จริงๆ เราสามารถใส่เลข 5 ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสร้างตัวแปรไว้แล้ว เราก็เอาตัวแปรมาใส่ เพราะฉะนั้น 360 จะถูกหารด้วย ค่าของตัวแปรที่ชื่อว่า arm และผลลัพธ์ของก้อนนี้ก็จะมาถูกคำนวณต่อไป คือจะเอาไปคูณ คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย walk ก็คือเราจะให้มันเดินกี่ช่วงนั่นเอง นะครับ ลองมาดูโค้ดกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีส่วนที่หายไปเขียนไม่ครบนะครับ เราลองรันดูครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ได้ห้าเหลี่ยม ได้ห้าเหลี่ยมเท่าไหร่ครับ กลับไปดูครับ arm เป็น 5 walk เป็น 1 ได้5เหลี่ยมก็ถูกต้อง ถ้าต้องการได้รูปดาว 5 แฉกไหมครับ เปลี่ยน walk เป็น 2 ก็คือเดินไป 2 ช่วงนั่นก็คือหมุนไป 144 องศานั่นเอง โอเค ได้ตามนี้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการ ตอนนี้เราได้โค้ดคำสั่งที่เอาตัวแปรมาคำนวณองศาแล้วนะครับ เราจะลอง แยก comment ออกมาดูนะครับ เราจะได้ comment ประมาณนี้นะครับ นี่คือโค้ดของเรา นี่คือ comment นะครับ ไล่เรียงตามลำดับ 1ทำอะไรครับกำหนดค่าตัวแปร arm และ walk 2 คือว่า อ๋อ ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการกำหนดจำนวนรอบนะครับ ตอนนี้จำนวนรอบเป็น 5 ครั้ง แต่ที่จริงแล้วจำนวนรอบเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนแฉก เพราะฉะนั้นผมจะเอา ตัวแปรเข้ามาใส่ด้วย โอเค ลองมาดูโค้ดครับ ก็จะเปลี่ยนไป เมื่อกี้เป็นก่อนอันนี้เป็น underscore count in range 5 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็น underscore count in range arm Arm ก็คือก็จะดึงค่าที่มันถูกกำหนดไว้ก่อนหน้านี้นะครับคือ arm เท่ากับ 5 เนี่ยขึ้นมาแสดงนะครับ โอเค เราเริ่มต้นที่การกำหนดค่าตัวแปรนะครับ 2 คือการทำซ้ำจำนวน arm รอบ 3 ก็คือว่า ลากเส้นไปตามที่หัวลูกศร 100 พิกเซล แล้วก็หมุนหัวลูกศรเท่ากับ 360 หาร arm คูณด้วย walk นะครับพอขั้นตอนนี้เสร็จจริง ๆ แล้วนะครับ มันต้องมาทำซ้ำตรงนี้ ครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเขียนแสดงขั้นตอนการทำงานให้เข้าใจได้อย่างง่ายและเข้าใจตรงกันนะครับ เรา ก็ มีการกำหนดสัญลักษณ์เพื่อใช้ในการแทน การทำงานในโปรแกรมนะครับตามที่แสดงดังรูปนะครับสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมหัวมนแทนการเริ่มต้นหรือสิ้นสุด สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทนการประมวลผล สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแทนการตัดสินใจนะครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมด้านขนานแทนการรับและแสดงข้อมูล สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแทนการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ และก็ลูกศรเนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางการทำงาน นะครับ เราจะเอาสัญลักษณ์เหล่านี้มาสร้างเป็นผังงาน หรือเราเรียกว่า flow chart นะครับของโปรแกรมที่เราเพิ่งสร้างกันขึ้นมาครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ เราลองไล่เรียงดูว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ ขั้นหนึ่งก็คือการ set arm เท่ากับ 5 แล้วก็ set walk เท่ากับ2นะครับ ผมก็เขียนง่ายๆว่าคือกดค่าตัวแปร arm และ walk นะครับ เราจะใส่เพิ่มเติมให้ arm เท่ากับ 5 แล้วก็ walk เท่ากับ 2 ก็ได้นะครับ แล้วก็ ให้มัน repeat arm ครั้งนะครับ ในการ repeat ทำอะไรครับ move pen ต่อมามันก็ลากเส้น 100 แล้วก็หมุนใช่ไหมครับ พอหมุนเสร็จมันก็จะสัญลักษณ์นี้คือการตัดสินใจก็จะถามว่าครบ arm รอบหรือยังในที่นี้ arm เป็น 5 ใช่ไหมครบ 5 รอบหรือยัง ถ้ายังก็จะกลับไปตามหัวลูกศรไปที่ลากเส้นนะครับ แต่ถ้ามันครบแล้วก็จะมาที่จบการทำงานครับ ผมจะขอเอา โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการ เขียนโปรแกรมการใส่ comment รวมถึงการสร้าง flowchart เพื่อแสดงการทำงาน มันจะทำให้เราเห็นทิศทางการทำงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะเป็นตัวช่วยเราในการตรวจสอบโค้ดของเราว่าเรา ออกแบบตรงกับที่เราวางแผนไว้หรือเปล่านะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะไปต่อกันที่ดาว7แฉกกันครับ